สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลูกอีสานพานเป็นครับผมมาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว มื้อนี้ ยามเช้าๆครับก่อนไปเฮ็ดงานมาใส่เบ็ดไว้ พยายามเบ็ดครับผมจักสิหมานบ่หมานครับผมลูกอีสานพานจำเป็นครับ มันจำเป็นต้องหาครับผม หาซื้อบ่มี เขาบ่มีขายครับผม ไปครับไปเบิ่งกัน หักแพงแบ่งปันคือเก่าครับผม ลูกอีสานพานจำเป็นไปครับสู่ต่อไป สิหมานบ่หมาน นี่ครับปลามันหมองเก่านั่นละ เริ่ม ขึ้นแล้วครับเริ่มแตกแล้ว พื้นที่หมองเก่าแล้วครับ นี่ครับเริ่มทยอยปลูกเพิ่มไปเรื่อยครับผม ปลามันสำปะหลังครับผม ปลูกไว้ให้หนูครับ ฟังพุ่นกันใหญ่แล้ว ใกล้สิพอถอนให้หนูแล้วแต่ว่ามันสิทันกันบ่ นี่ยังอีกพื้นที่ ร่องหนึ่งครับนี่แถวนี้ บริเวณหนึ่ง ยังบ่ทันได้ขุด วันหยุดพุ่นนะครับสิได้ขุดกัน ไปครับผม บ่หลายใหญ่ห่างครับผมไปเบิ่งเบ็ดดีกว่า ปลาอ้อยหมองเก้านี่แหละครับ ไป ลุยครับผม นี่ก็เริ่มหกแล้วครับผม ใส่เบ็ด ไปเจ็ดแปดหลังครับผม มันสิถือบ่สิหมานบ่หมานก็คือหมานเนาะครับเนาะบ่หมานก็จังค่อยว่ากันใหม่ รู้สึกว่ามีปฏิกิริยาตอบโต้อยู่ครับเดี๋ยวก่อนเด้อ นี่ครับมุมนี้ละ อยู่บ่ มีหยังติดบ่ มีหยังกินบ่ โอ้ยบ่กินนะครับเด้อ หลังแรกก็บ่หมานซ้ำครับ โอ้ เอา ไว้พี่ครับ ไปพี่อีกมุมหนึ่ง นี่นะครับ มีหยังติดบ่ เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ คือสงสัยสงสัย โอ้ถือครับถือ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  ได้มาแล้วครับ มันแรกครับผมมันแรก นี่ครับ ปลาคอหน่อยครับผม หน่อยเอาครับมันติดให้แล้วไปครับผม เบื้องหลังต่อไปครับ อย่าหกแน่ครับผม พื้นที่หากิน โอ้โอ้ พุ่นก็ใส่รอบไปพุ่นครับจักสิจักเข่าบ่บุ ใส่รอบไปไปครับเบื้องหลังต่อไป รอบอยู่เพิ่งเบื้อง นี่ครับอยู่นี่อีกสองหลัง มีปฏิกิริยาตอบโต้บ่ นี่นะครับเด้อ เอาเบ็ดคือเป็นจังซี่เหรอ ไปทางไหนล่ะเบ็ดโอ้ เบ็ดถูกดึงไปอีกแล้วครับ โอ้ยไปของอยู่ไสน้อบัดน้อ หาเห็นบ่น้อพี่น้องเอ้ย อิหยังมาดึง เออนั่นก็หายไปรอบนึงแล้ว มื้อนี้สิหายอีกบ่ มึงหมั่งมันคักๆมันกันน่ะ โอ้พี่ ดึงไปไกลมีโตบ่ล่ะ เออมีเด้อครับเด้อ โอ้พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง ปลาคอครับ บักใหญ่เลยครับ แต่ตายครับผม โอ้ครับ นี่ครับผม ปลาคอครับ มันมันครับมันยางงามครับผม เบิ่งแขนผมด้วยครับเด้อ มันครับมัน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 แล้วมันแล้วมันแล้ว เอาตายสร้างมันครับมันกินได้อยู่ดอก บ่เอาหรอกครับโอ้ย ไปครับเบิ่งหลังต่อไปครับผม หลังนี่สิหมานบ่นี่ใกล้กันนี่ครับ เดี๋ยวนะครับเด้อ ยืนกันยากครับ มีปฏิปฏิกิริยาอยู่ครับ มีการดึงเกิดขึ้นครับผม เดี๋ยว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  เบิ่งดีๆครับ มีหยังกิน มีหยังติดบ่ มีดินครับมีดิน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  เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว คือดินแนวไหนปลาหยัง อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยว กองเลยนะ ของเลยของเลย อืมถือครับผมได้ได้ได้ครับผมได้แล้วได้แล้ว เห็นตัวแล้วครับเห็นตัวแล้ว เดี๋ยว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  ของอยู่ เดี๋ยวรุดครับผม มาแล้วครับหมันที่สองครับผม เสียนะ เดี๋ยวรุดเดี๋ยวรุดเดี๋ยวรุด เออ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  อันนี้กับปรากฏนะครับเด้อใส่งามๆครับผม โอ้โอ้ นี่ครับผมผมเป็นพี่น้อง ปรากฏครับผมใส่งามๆครับผม เบิ่งแขนผมด้วยครับเด้อ ปรากฏครับ งามคักครับผมไปเบิ่งหลังต่อไปครับผมหมานครับหมานหมานหมานสองตัวแล้วครับ ไปครับผมพ่อแม่พี่น้อง ไป ลูกอีสานพันจะเป็นครับผม พันจะเป็นแล้วครับ โอ้ ยังอีกหลังหนึ่งอยู่มุมนี้ครับ เอานี่ครับอยู่นี่ละ ใกล้ๆนี่ อยู่มุมนี้แหละครับ ไปเบิ่งครับ อันนี้เป็นรอบครับผมใส่รอบไป พูดอยู่พุ่นอีกลูกนึง มีหยังถือบ่น้อรอบกระเด็น ไปครับผม ถือบ่ถือบ่ฮู้ละไปเบิ่งก่อนครับเบิ่งเบ็ดก่อน เนี่ยดึงก่อน บ่มีครับ บ่ถือเด้อครับเด้อ หลังนี่ โอ้ ฟังกับท่านครับผม ข้อง หลังบ้านนี่คือเก่าครับผม ไปครับ ยังอีกสามหลังครับผม ไปเบิ่งกันต่อไป ไปครับ นี่ก็ ของเก่าแล้วครับก็ไผ่ที่ว่ามาปลูกไว้นั่นละ นี่ครับ กิมซุ่งนะครับนี่กิมซุ่งครับ เริ่มมีลำแล้วครับเริ่มมีลำแล้วเริ่มมีต้นแม่มันแล้วใกล้สิได้กินแล้วครับผม ใกล้สิจัดแกงแล้วไปครับผม ลุยกันต่อไป นี่ก็เป็นปลาข้าวโพดตาครับผมตาเพิ่นปลูกข้าวโพดไว้กำลังงาม ถือฝนบ่หันที่ล่ะถือโน่อื่นครับผม ถือโน่อื่นจัดให้งามงามคัก นี่บักทั่วเพิ่นกำลังมาปลูกใหม่ ครับผมไป นี่มาลุ่มครับผม คือเก่าแล้วครับ ต้นมะกอต้นเก่านี่ครับต้นมะฮุ่งต้นเก่านี่ ไปครับผม เข้าป่าไปแล้วบัดนี้ไปครับหอดป่าแล้ว ตาไผ่มันก็ ตาไผ่เนี่ยครับ ไปครับผม ไปพร้อมๆกันครับผมลุ้นไปพร้อมๆกันได้มาสองตัวแล้วมันๆครับผมหมันสองตัวแล้ว นี่ครับอยู่นี่ใกล้ๆเนี่ยครับหลังแรก นี่แหละครับอยู่นี่ละ มาหมันบ่ เบิ่งครับ มีโตบ่อยู่นี่ มีแนวกินมีแนวมาดึงบ่ มีแนวดึงอยู่ครับอหย่างน้อ โอ้ บ่อยู่เด้อครับเด้อบ่ติดบ่ติด มีห้อยกินอยู่ครับห้อยของอยู่แต่บ่อยู่ครับผม ไปเบื้องหลังต่อไปครับผม เบ็ดโฟมครับเบ็ดโฟมเฮ็ดง่ายๆ ไปครับเบื้องหลังต่อไป ลุ้นกัน นี่ครับหลังหนึ่งอยู่นี่ละ มีตัวบ่ มีตัวให้บ่ครับ รู้สึกว่ามีการดึงเกิดขึ้นอยู่ครับผม เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยว ดึงไปหอดใส่เนาะ คุณครับ ยังสายยาวบ่นี่ ค้นหาก่อนครับค้นหาก่อน คืออย่างน้อนี่เนาะ เห็นแล้วครับเห็นแล้วเห็นหางแล้วครับเห็นหางแล้วเห็นหางแล้วเห็นหางแล้ว เห็นแล้ว ดึงขึ้นมาครับดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาครับดึงขึ้นมา เห็นหางแล้วครับผมเห็นโตแล้วมันเห็นหัวแล้ว ได้แล้วครับได้อีกแล้ว นี่ครับ ปลาไหลหน่อยครับผม ปลาไหลหน่อยก็มาครับผม นี่ครับ ปลาไหลหน่อยนะครับเด้อหมานอีกแล้วครับหมานมาแล้วครับหมานมาแล้วหมานมาอีกแล้วตัวนึงครับผม ได้มันแล้วได้มาแล้วไปครับเบื้องหลังต่อไปครับ นี่ครับหลังหนึ่งอยู่นี่ละใกล้ๆนี่ อ๋อเบิ้งครับเบิ้งครับนี่แนวมากินบ่ โอ้ย คือสินิ่งแค่หลังนี่ น้ำก็แห้งแล้วแห้งหลาย นี่ดึงไปไกลน้ำก็ไหลกัน อีหยังมาดึง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ย น้ำก็พอน้ำแล้วกัน เยอะแล้วครับเนี่ย โอ้บ่มีแนวถือครับ ดึงไปของซื่อๆ ไปถือครับผม ได้ครับ เดี๋ยวเช็คเบื้องรอบกันครับผม ในรอบมีหยังเนี่ย มีตัวบ่ในรอบ บ่มีหยังเลยครับเด้อ บ่มีหยังจักแนว ขาดครับพี่น้อง ขาดหูบักใหญ่หนึ่ง ขาดเด้อครับเด้อ ขาดแนวนี้ขาดแนวตัด สำคัญบ่ล่ะ รอบขาดด้วยครับเด้อ เดี๋ยวขออนุญาตซ่อมรอบ แป๊บนึงเดี๋ยวไปเบิ่งหลังในก่อนครับลูกในก่อน เอาคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะเดี๋ยวขออนุญาตสมรอบก่อนครับรอบขาดนี่หูบักใหญ่นี่ ปลามันก็สิบ่เข้าเลยครับบัดนี้ มันสิออกได้เข้ามันก็ออกได้ครับผมคลิปนี้ก็ โอ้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  ถังปลาก็ล่มครับผม เอาคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงส่ำนี้ครับผมลูกอีสานพราน........จำเป็นครับผมเนาะ เฮ็ดจังไดได้มัน ขาดเดี๋ยว คันสิอันนี้มันก็สิโดนไปครับผมคันสิให้เบิ่งนำ คลิปนี้ก็ คำใดคำจาที่ คำพูดคำจาคำใดที่มันบ่เหมาะสมบ่ถูกต้องลูกหลานก็ขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ เฮากับเบิ่งผลงานก็คือนี่แหละครับ ปลากดหนึ่ง ปลาคอสองครับตัวน้อยตัวหนึ่งตัวใหญ่ตัวหนึ่งปลาคอกระเด็น พอได้ต้มครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนำด้วยครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปครับผม ครับขอบคุณครับผม